เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีแล้ว เอ่อเดี๋ยวแม่บ้านใหม่เธอไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้คุณป๊อปอายหน่อยป่ะ
ฮัลโหลครับ เอ่อตอนนี้กำลังหาบริษัทมาร่วมหุ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับอ๋อ ได้ครับ ครับ
พี่เจมส์ ทำไมดูเครียดเครียดเหนื่อยๆล่ะคะ มีอะไรหรือเปล่า บอกม่อนได้นะ
เอ่อคือตอนเนี้ยบริษัทของพี่กำลังติดลบอยู่อะ พี่เลยหาบริษัทมาร่วมหุ้นอยู่เพื่อให้บริษัทของเราอยู่รอดน่ะ
อืม ก็ไม่เห็นต้องเครียดเลยนี่คะ ค่อยๆคิดนะคะ ม่อนว่ามันมีทางออก
ขอบคุณนะม่อน
ว่าแต่พี่เจมส์คะ เมื่อไหร่พี่เจมส์จะพาม่อนไปพบคุณพ่อล่ะคะ นี่เราก็คบกันมา ปีกว่าแล้วนะ
เอาไว้ให้อะไรอะไรมันดีขึ้นก่อนนะม่อน ตอนนี้มันมีปัญหาหลายอย่างเลยอะ ไหนจะเรื่องพนักงานที่บริษัทลาออกอีก นี่พี่ก็เปิดรับสมัครหลายตำแหน่งแล้วนะ แต่ก็ยังเงียบๆอยู่ เอาไว้ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้อะเดี๋ยวพี่จะพาไปเจอคุณพ่อนะ
ได้ค่ะ ว่าแต่รับสมัครหลายตำแหน่งเลยเหรอคะ อืม ม่อนว่าม่อนช่วยได้นะ
ช่วยยังไงอะมอน
เดี๋ยวพี่เจมส์ก็รู้เองแหละ ไม่ต้องเครียด
จ้ะ
การ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เอ้าหนูอายมายังไงเนี่ยเชิญนั่งก่อน
ค่ะ
แม่ วันนี้ลูกสะใภ้พ่อนี่แต่งตัวซะสวยเช้งเลยนะ
พอดีว่าอายคิดถึงเจมอะค่ะ ก็เลยแวะมาหาเจมแล้วก็เอาของฝากมาฝากคุณพ่อด้วยนะคะ
ขอบใจนะลูกนะ ไอ้เจ้าเจมส์ออกไปทำธุระเนี่ยยังไม่กลับเลย
ทำธุระ ธุระอะไรเหรอคะคุณพ่อ แล้วนี่ไปกับผู้หญิงหรือเปล่าคะ
โอ้โหหนูอาย ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะลูก รู้ไหมว่าลูกสะใภ้คนเดียวของพ่อเนี่ยต้องเป็นหนูป๊อปอายเท่านั้นนะ สบายใจได้นะ
เอ่อค่ะ แล้วนี่เจมส์จะกลับกี่โมงเหรอคะ
เอ๊ะเดี๋ยวคงจะอ้าว นั่นไงมาพอดีเลยเจ้าเจมส์เจ้าเจมส์
ครับพ่อ
เห็นไหมเนี่ยว่าใครมารอแกเนี่ย
เออเจมส์คะ อืมอายอะรอเจมส์ตั้งนานแล้วนะคะ ช่วยพาอายไปหาของอร่อยทานหน่อยสิคะ
วันนี้เลยเหรอครับ แต่วันนี้ผมเหนื่อยอะ
นี่ เจ้าเจมส์แกเหนื่อยอะไรมานักหนาวะฮะ แกรีบพาลูกสะใภ้ของพ่อไปทานข้าวเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่งพ่อ
ก็ได้ครับพ่อ
เออ
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ พี่เจมส์เหรอคะ
ใช่ครับ เอ่อม่อนผมมีเรื่องจะบอกคุณอะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
วันนี้ผมต้องเดินทางไปประชุมงานที่ต่างจังหวัดอะกว่าจะกลับก็มะรืนเลย คุณโอเคหรือเปล่า
จะเป็นไรล่ะคะ ก็คุณไปทำงานนี่นา เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำงานด้วย ไว้กลับมาไปกินข้าวกันนะ
ได้ครับม่อน รักคุณนะ
พี่เจมส์ไปต่างจังหวัดเหรอ งานที่บริษัทก็มีแค่คุณพ่อของพี่เจมส์นะสิ ฉันคิดอะไรออกแหละ
นางสาวสุภาวดี อ้าวเชิญ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี เธอใช่ไหมที่จะเข้ามาสมัครงานใหม่
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
ดูท่าทางเธอเนี่ยบ้านๆดีเนาะ แล้วแบบนี้จะทำอะไรเป็นบ้างล่ะเนี่ย
ทำเป็นทุกอย่างเลยค่ะ
อืม ถ้ามันเป็นทุกอย่างแบบที่เธอพูด งั้นก็ดีนะ ตอนนี้บริษัทของฉันกำลังขาดแม่บ้านพอดีเลย เธอพร้อมทำงานหรือเปล่าล่ะ
เออ ได้ค่ะ แม่บ้านก็แม่บ้าน
อืมดี ถ้าวันนี้เธอพร้อมเนี่ยเธอก็ เริ่มงานวันนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเธอไปที่ฝ่ายบุคคลแล้วก็ ให้ฝ่ายบุคคลเนี่ยเอาชุดแม่บ้านให้เธอเปลี่ยน
ได้ค่ะ
ไหวไหมวะ ดูบ้านนอกบ้านนอก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
อ้าวหนูป๊อปอาย มาไงเนี่ยลูก
พอดีว่าอายอ่ะคิดถึงเจมส์ก็เลยว่าจะชวนคุณพ่อกับเจมส์เนี่ยไปหาข้าวเที่ยงทานกัน แล้วนี่เจมส์อยู่ไหนล่ะคะ
อ๋อ ไอ้เจ้าเจมาเหรอ มันออกไปดูงานที่ต่างจังหวัดอ่ะยังไม่กลับอ่ะลูกเออน่าจะไป ดูสักสามวันนะนะ
ต่างจังหวัดเหรอคะแล้วนี่ทำไมเจมส์ไม่เห็นบอกอายเลยอะคะ ดูสิคะหนูอุตส่าห์แต่งตัวสวยๆมาอวดเจมส์อะค่ะ
อืมหนูอายลูกใจเย็นๆก่อนนะ อย่าใจร้อนเดี๋ยวไม่สวยนะเดี๋ยวเจ้าเจมก็กลับ นะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะดีแล้ว เออเดี๋ยวแม่บ้านใหม่เธอไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้คุณป๊อปอายหน่อยปะ
ค่ะ
นี่แม่บ้านใหม่เหรอคะทำไมอายไม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่จ้ะลูก นี่เพิ่งเข้ามาสมัครงานวันนี้เองนะเนี่ย ก็เลยให้เริ่มงานซะเลย
เออคุณพ่อคะ ดูแล้วเนี่ยยังสาวแถมยังสวยอีกอะแบบเนี้ยอย่าให้เข้าใกล้เจมส์ของอายนะคะไม่งั้นอะอายไม่ยอมจริงๆด้วย
แม่นี่หนูป๊อปอาย อย่าบอกนะว่าหนูนี่หึงแม้กระทั่งแม่บ้านเนี่ยฮะ หนูเชื่อได้เลยนะว่าไอ้เจ้าเจมส์ไม่มีวันลดตัวต่ำลงมาคุกคีแล้วเอาแม่บ้านแบบนี้มาทำเมียแน่นอน
ไม่รู้ละค่ะ ยังดูสาวแบบเนี้ยยังไงก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ
อ้าว นี่ พอดีเลย ฉันจะแนะนำให้เธอรู้จักกับหนูป๊อปอายว่าที่ลูกสะใภ้ของฉัน แล้วก็ว่าที่เมียของประธานลูกชายของฉันด้วย
เมีย
ใช่
ลูกสะใภ้เหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิหูตึงเหรอ
เออ บอกให้ไหว้ยังไม่ไหว้อีก บอกให้ไหว้ก็ไหว้สิ เดี๋ยวก็ไล่ออกซะเลยมาทำงานวันแรกเนี่ย ไหว้เร็ว อ่ะ เสิร์ฟน้ำเสร็จแล้วก็ไปได้ละ ไป
ค่ะ
ดูสิลูก มันนอกมันนอก
จริงค่ะ โหนี่บริษัทเนี้ยหรูหราใหญ่โตมากเลยนะคะ
อืม บริษัทนี้เองเหรอลูกที่จะพาพ่อมาผูกสัมพันธ์แล้วก็ร่วมหุ้นลงทุนด้วย
ใช่ครับพ่อ บริษัทนี้ใหญ่โตดีไหมครับ
อืม
เออแล้วนี่ทำไมเขามาช้าจังเลยอะคะ เราก็นั่งรอนานแล้วนะคะเนี่ย
นี่คุณอาย คุณยังจะตามผมมาอีกนะ คุณนี่ดื้อจริงๆผมอะมาคุยงานนะคุณ ถ้ามันนานเกินไปอะคุณก็กลับบ้านก่อนได้เลย
ไม่ค่ะ ไอจิวกับเจมส์
ทุกคนครับ
นี่เหรอคะประธาน
เออไม่ใช่หรอกครับ ท่านประธานมาแล้วครับ เชิญครับ
ค่ะ
เชิญนั่งครับ
เฮ้ย
ม่อน คุณมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เฮ้ย นี่มันยายเด็กที่ไปสมัครเป็นแม่บ้านที่บริษัทของเราเนี่ย
นี่หล่อน หล่อนมาทำงานที่นี่แล้วเหรอ
สมัครงาน แม่บ้าน คืออะไรกันครับ ม่อนไปสมัครงานที่บริษัทเราเหรอครับ
ก็ใช่สิลูก ยายเนี่ยไปสมัครงานเป็นแม่บ้านตอนที่ลูกไม่อยู่ไง แล้วก็ไปทำงานได้แค่วันเดียวเองอะ แล้วก็หายตัวไปเลย นี่ไม่คิดนะว่าเธอจะมาอยู่ที่นี่อะ
เอ่อทุกคนครับจะพูดจาอะไรอ่ะก็ให้เกียรติท่านประธานด้วยนะครับ
ประธานอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นถึงประธานทำไมต้องไปสมัครงานที่บริษัทของผมเนี่ย
ใช่ครับม่อน ผมงงไปหมดแล้วครับ
พี่เจมส์คะ พี่เจมส์จำได้ไหมคะ ที่พี่เจมส์บอกม่อนว่าบริษัทพี่เนี่ยแย่ ต้องหาบริษัทอื่นมาร่วมลงทุน ตอนแรก ม่อนก็ ตัดสินใจว่าจะช่วยพี่นะคะ แต่โชคดีมากเลยค่ะ ที่ม่อนเนี่ยตัดสินใจไปสมัครงานบริษัทพี่ตอนที่พี่ไม่อยู่บริษัท เพื่อลองใจอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ลองใจคุณพ่อของพี่ด้วย
เป็นไงครับ ประทับใจพ่อผมไหม
ประทับใจสิคะ ประทับใจมากเลยค่ะ ทั้งคำพูด ทั้งการกระทำทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ รวมถึง คู่หมั้นของพี่ด้วยนะคะ
เอ่อผมดีใจจังเลยครับ ม่อนจะร่วมลงทุนกับบริษัทเราใช่ไหม
ขอโทษด้วยนะคะพี่ พอดีม่อนว่าม่อนไม่เหมาะกับพี่อะค่ะ คุณพ่อของพี่ก็ด้วย ม่อนคงอยู่ร่วมด้วยไม่ได้แน่ๆ เอาเป็นว่านะคะ พี่เจมส์ลองกลับไปถามคุณพ่อพี่ดูนะคะ ว่าทำวีรกรรมอะไรแย่ๆกับม่อนไว้บ้าง ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ม่อนขอตัวนะคะ มีประชุมต่อค่ะ ลืมค่ะ แล้วก็ถ้ามีคู่หมั้นอยู่แล้วเนี่ย กรุณาบอกกันก่อนด้วยนะคะ อย่าไปโกหกคนอื่นเหมือนควาย ขอตัวนะคะ คุณอินคะ
ครับครับผม
ส่งแขกด้วยค่ะ
ได้ครับ เอ่อ ทุกคนครับ เลิกประชุมแล้วครับ